สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะ อาชีพทำไม้หนีบไก่ค่ะ
น้องเจนครับ อุปกรณ์ในการทำงานเฮานี่มีหยังแหน่ครับ
หนึ่งมีด สองเขียง สามเลื่อย สี่มีใจรักจ้า ห้าไม้ต้องมีอายุสองปีขึ้นไปลำนี่ไปสามสี่ปีแล้วนี่
อืม
ลำนี่สามสี่ปีแล้ว
อันน้องเจนครับ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอาชีพไอ้ไม้หนีบไก่นี่มาโดนปานใดแล้ว
เฮ็ดมาได้สองปีแล้วจ้ะ
โอ้เฮ็ดมาได้สองปีแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องเจนไปเฮ็ดอาชีพหยังแต่กี้
โอ้พอดีเฮ็ดงานที่กรุงเทพผมก็เลยขึ้นมาอยู่บ้าน
โอ้ขึ้นมาอยู่บ้านก็เลยมาอัน เฮ็ดไม้หนีบไก่
จ้าเฮ็ดไม้หนีบไก่
เป็นเป็นอาชีพหลักเลยบ่หรือเป็นอาชีพเสริมครับนี่
เป็นอาชีพหลักเลย
โอ้เฮ็ด
ค่ะ
คำว่าเฮ็ดเป็นอาชีพหลักคือนี่เฮ็ดซุมื้อเฮ็ดขายตลอดว่าซั่นเถาะ
ค่ะเฮ็ดทุกวันเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดส่งเขาซุมื้อเลย
โอ้ไม้ไม้อ่อนไม้แก่ได้หมดบ่ครับ
บ่จะใส่แต่ไม้แก่
โอ้
ใส่ได้แต่ไม้แก่
เอาเอาแต่ไม้แก่เท่านั้น
แมน
บาดนี้ไม้นี่ ไม้นี่เฮา เฮาอันนั้นบ่ เฮาเฮาจำกัดไม้บ่ว่าต้องเป็นไม้ไผ่ชนิดใดจังเฮ็ดได้หรืออิหยังจังซี้นะ
ค่ะส่วนมากอะคันเป็นไม้ไผ่บ้านนี่ก็ดีที่สุดแล้วค่ะเพราะว่ามันเหนียวเวลามันแห้งมันเหนียวมันก็หนีบไก่ได้ง่ายกว่าไม้อย่างอื่น
โอ้
ไม้อย่างอื่นเป็นไม้เนื้อแข็ง
อืม
มันสิหนีบไก่มันเปราะมันแตก
อืม มันสิเฮ็ดยากว่าซั่นเถาะ
จ้ามันสิเฮ็ดยาก
โอ้แต่ถ้าจะให้ดีนี่ก็ เป็นเป็น
เป็นไม้ไผ่บ้านเท่านี้ล่ะ
เป็นไม้ไผ่บ้านเนาะ
ไม้ไม้หนามหนาหน่อยกอใหญ่
อืมครับผม โอ้ขั้นตอนต่อไปคือ
เรื่อยเรื่อย พาเรื่อยเรื่อยแล้วก็พามานั่งพาเลย
เลื่อย เลื่อยให้ได้ขนาดตามตามที่ออเดอร์แล้ว
จ้า
โอ
แล้วก็ไปพ้า
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือผ่า
ค่ะ
โอ้ น้องน้องเจิน
ค่ะ
ผมผมผมสังเกตเห็นว่า อันไม้อันนี้เป็นไม้น้อยไม้อีกกองหนึ่งเป็นไม้ที่ใหญ่ๆมัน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 คืออีหยังอะนะผมเลยอยากถามมันมีความแตกต่างกันนะนะ
อัน มันเป็นไม้คนละขนาดจ้ะ
โอ้มันเป็นไม้คนละขนาด
คนละรุ่นจ้ะคนละรุ่น
อันอันอันที่น้องเจินพาอยู่นี่คือเป็นไม้
ไม้น้อยไม้ขนาดน้อย
โอ้เป็นเป็นไม้หนีบขนาดเล็กมันเถอะ
ค่ะไม้นี่ขนาดเล็ก
โอ้ขนาดเล็กนี่มีความ ยาว
อันยี่สิบห้าเซนจ้ะน้อยสุดยี่สิบห้าเซน
ยี่ ยี่ห้าเส้น บานนี้ขนาดใหญ่เด้ครับขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ก็มีห้าสิบเซนจ้ะห้าสิบเซน
ห้าสิบเส้นเนาะ
ค่ะ
โอ้ก็ก็บ่ถือว่าเป็นงานหนักเนาะก็ถือเฮาก็เฮ็ดได้ผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะผู้หญิงก็เฮ็ดได้
เป็นอาชีพหลัก ก็อยู่ได้เลยแม่นบ่น้องเจิน
ค่ะก็อยู่ได้อยู่จ้ะ
เลี้ยงครอบครัวได้เลย
ค่ะ
อืม บาดนี้ เวลาเวลาเอาไปขายเด้เฮาเอาไปขายไสบาดนี้อันสินค้าเฮานี่
มันมีลูกค้าส่งสั่งอยู่ตลอดค่ะ มีขาประจำตลอดอยู่
โอ้ มีขาประจำนี่คือ ลูกค้านี่คือเป็นเป็นพวกประเภท จั่งใดครับ
ตามร้านเลยค่ะ ตามร้านเลย
โอ้ร้านขายปิ้งไก่แม่นบ่
ค่ะ ร้านขายปิ้งไก่
พวกไก่ย่างวิเชียรบุรีพวกร้านอาหารข้าวเหนียวส้มตำหยังที่เขาปิ้งไก่ขายน่ะแม่นบ่
แมนค่ะ
สิมีสิมีขาประจำกันเลย
ค่ะ
เฮาไปนี่เฮาสิบ่ได้นั่งขายคือเฮาสิไปส่งตามร้านแบบนี้อย่างเดียว
แมน
โอ้ เขาโทรสั่ง เฮาจั่งเอาไปส่งบ่หรือว่าเฮา
เพิ่นเมิดให้เพิ่นก็สิโทรมาบอกให้เฮาไปส่งเลย
โอ้เพิ่นหมดไม้แล้วครับ
เฮาก็ มีหลายเจ้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ส่งไปเลย
เออ บาดนี้วัตถุ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสั่งเจ้าอื่นก็มี
โอ้เฮาก็เตรียมวัตถุดิบไว้ว่าซั่นเถาะ
ค่ะ วัตถุดิบมีตลอดค่ะ
เฮาก็เฮ็ดไว้เรื่อยๆจั่งซี้ล่ะแม่นบ่
ค่ะ เพราะว่าเพื่อลูกค้าขาจรมาก็สิได้เอาให้เพิ่นไปเลย
โอ้บาดนี้น้องเจินขายจั่งใดนี่วิธีขายขายไม้นี่ขายจั่งใดวิ
ขายเป็นร้อยละเหรอคะ
โอ
เป็นร้อย้ละ
ขนาดเล็กนี่
ขนาดเล็กก็ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยร้อยชิ้น
ร้อยชิ้น
ต่อยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
โอ
มัดหนึ่งจะมีร้อย้ไม้
นี่บ่นี่บ่นี่บ่
ค่ะ ขนาดน้อยสุดยี่สิบห้าเซน
อืมอืม บาทนี่ขนาดใหญ่เด้
ขนาดใหญ่ก็เป็นห้าสิบเซนแต่สิ้นละบาท
ห้าสิบเซนชิ้นละบาท
ก็ ค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นใส่ขนาดเท่าใด
อ
มีสามืห้าเซนยี่ห้าสามสิบสี่สิบเซนก็มีค่ะ
ม เขาสั่งมาเฮาก็เฮาก็จัด
ค่ะ ก็เป็นร้อยละก็ตามราคาไปเลยค่ะ
อืม แล้วแล้วที่เฮ็ดอยู่นี่ มีมีมีอุปสรรคหยังบ่หรือว่า หรือว่าเฮ็ดแล้วบ่ได้ขายหรืออิหยังจั่งซี้มีบ่
อ๋อก็บ่ค่อยมีเลยจ้ะขายหมดตลอดเพราะว่าเฮามีลูกค้าประจำ
โอ้ เฮามีลูกค้าประจำคือ
อ่ะอุปสรรคก็อยากได้ลูกค้าเพิ่มหั้นแหล้ว
โอ้อุปสรรคในการอันทำงานตัวนี้ติ
ค่ะ อุปสรรคอยากได้ลูกค้าเพิ่มหลายๆอะนะ
โอ้แต่ว่าให้เรื่องขาดแคลนนี่
บ่ขาดดอกค่ะ เพราะว่าของเฮามีตลอด
ของ
ก็ต้องสั่งล่วงหน้านำได้
โอ
สิห้ามื้อสิบมื้อแล้วแต่ระยะทางพร้อม
้ เฮาก็พร้อมส่งให้
ค่ะพร้อมที่ส่งให้คือกัน
โอ้คล่องแคล่วคักขนาดเด้อครับพี่น้องเบิ่งนะ สมกับเป็นมืออาชีพ เฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บคราวเดียว มีด อันเฮ็ดเฮ็ดงานเคยเคยอันมีดถูกมือจักเทื่อบ่น้องเจิน
โอ้ย <laughs> ก็มีอยู่ล่ะจ้ะ
บ่
เย็บสองเข็มพู้นน่ะ
บ่ก็เคยพลาดอยู่แม่นบ่
ค่ะ ก็เคยพลาดคือกัน
แต่ว่ารู้สึกว่าน้องเจินนี่คล่องคักขนาดนั้นนะ ร้อยชิ้นนี่พอสิบนาทีบ่น้องเจิน
อ่า
ฮะ
ก็ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณสิบนาทีได้ร้อยชิ้นแม่นบ่
ค่ะประมาณนี้ล่ะ
มื้อหนึ่งนี่เฮ็ดได้หลายปานใดเฮ็ดได้จักชิ้น คิดว่า
ก็
ศักยภาพเจ้าของ
เป็น ประมาณสองพันพู้นแหล้ว
มื้อหนึ่งนี่นะ
จ้ามื้อหนึ่งน่ะ
สองพันชิ้น
แม่นคันเฮ็ดอีหลีเด้เฮ็ดแต่ไม้บ่ได้ไปอย่างอื่นเด้บ่ได้ไปโน่นนี่นั่นคันมีลูกค้าประจำสั่งเข้ามาหลายๆจังซี้
อ้าว
ก็เฮ็ดแต่ไม้เลยหมดมื้อเลย
โอ้มื้อหนึ่งสองพันชิ้นนี่นะ ท่านแม่นบ่ได้แม่นบ่
ได้
อืมบาดนี้ผมอยากถามว่าอัน วัตถุดิบของเฮานี่ไม้ไผ่เฮานี่เฮาเอามาแต่ไส
อันไปรับซื้อเพิ่นมาจ้ะ
โอ
ไปรับซื้อ้บ้านใดมีก็ไปรับซื้อเพิ่นไว้บัดนั้นเฮาหมดเฮาก็ไปตัดเอา
ไปหาซื้อเป็นกอไว้ว่าซั่นเถาะ
ค่ะไปหาซื้อติดต่อเพิ่นไว้เป็นกอเป็นกอไว้
เขาขายจั่งใดบาดนี้พอบอกได้บ่
อันบางคนเขาเจ้าก็อยากเหมากอแหน่เฮาก็บ่อยากได้ไม้อ่อนนำเนาะจักสิเอามาเฮ็ดหยังก็เอาแต่ไม้แก่ก็สิซื้อติดต่อเพิ่นลำละสามสิบห้าบาทสามลำร้อย
อืม
ค่ะ
อืมซื้อเป็นลำ
ซื้อเป็นลำขอซื้อแต่ไม้แก่หั้นนะ
โอ้แสดงว่า
บ่บ่อยากเหมากอเขาเจ้า
แสดงว่าเราก็มีการลงทุนอยู่ว่าซั่นเถาะ
ค่ะมีการลงทุนอยู่
ซื้อไม้มา
ค่ะ
ซื้อไม้มาแล้วแล้วเราก็มามาเฮ็ด เฮ็ดแล้วเราก็ส่ง
ค่ะ
ส่งตามจำนวนตามราคาที่เราอันกำหนดไว้หั้นว่าซั่นเถาะ
ไปเฮ็ด ตามลูกค้าสั่งอะลูกค้าเพิ่นก็สั่งซุมื้อเนาะมันก็หลายร้านเนาะก็สั่งก็ส่งซุมื้อหั้นล่ะก็เฮ็ดซุมื้อ
อืมอืม
ก็มีขาจรมาก็ส่งเพิ่นไปก่อนก็ได้เพราะขาประจำเฮารู้อยู่
อืม
ก็ค่อยส่งเพิ่นทีหลัง
สินค้าของเรานี่คือส่งแม่ค้าตามตลาดตามร้าน ปิ้งไก่ว่าซั่นเถาะ
ค่ะตามร้านปิ้งไก่
พอพอพอสิเปิดเผยได้บ่ว่า ตกตกเดือนหนึ่งนี่รายได้ของเรานี่ประมาณเท่าใดเอาประมาณเอาก็ได้แค่
โอ้ยประมาณกะ คันว่าเฉลี่ยน่ะบอกก็ประมาณค่าแรงขั้นต่ำนี่ล่ะ
อื
ต่อมื้อ
ม
คันเฉลี่ยนะ
ตีตีตีใส่มื้อละสามร้อยไปโลดแม่นบ่
ค่ะตีตีใส่มื้อละสามร้อยไปโลดค่ะ
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดได้ครบจำนวนประมาณเงินสามร้อยแล้วนี่ก็ก็พักไปหาเฮ็ดอย่างอื่นจั่งซี้บ่เฮ็ดเวียกแนวใหม่จั่งซี้บ่
แม่นค่ะค่ะ
โอ้เดือนโอ้ถ้าว่าถ้าว่าขั้นต่ำมื้อละสามร้อยก็เดือนหนึ่งก็เก้าพันกว่าอยู่เดะแม่นบ่
ค่ะ
ได้หลายกว่าหั้นก็เคยมีอยู่บ่น้องเจิน
ก็เคยมีอยู่จ้ะ
อื
บางเทื่อลูกค้าผู้ทางไกลเพิ่นมาเพิ่นเหมาเอาหลายๆก็ได้อยู่ก็พอได้อยู่
ม เออ
ก็แล้วแต่คือจั่งถือคือจั่งซื้อเลขนี่ล่ะยามถือก็ถือหั้นนะ
<laughs> น้องเจินครับ
ค่ะ
อันหลังจากที่เราอัน ผ่าหีบไม้แล้วเฮ็ดหีบไม้แล้วนี่ เราเอาไปส่งให้ลูกค้าเราจั่งซี้เลยบ่หรือเราเรามีวิธีอิหยังอีกบ่หรือมีขั้นตอนหยังอีกบ่นอกจากนี้
อ๋อค่ะ ก็แล้วแต่อันระยะทางเพิ่นคันเพิ่นอยู่ไกลเราก็ต้องอันตากแดดให้เพิ่นแห้งซะก่อน
โอ
บ่ให้มัน้เป็นเชื้อราเวลาเราส่งของไปจักมื้อสองมื้อมันสิฮอดจั่งซี้นะ
ครับครับ
มันจะอับมันจะเกิดราก็ต้องตากแดดให้เพิ่น้แห้งซะก่อนเราก็จะได้ค่านำส่งค่าหยังมันน้ำหนักมันก็จะได้ลดลงนำ
โอ โอ
ค่ ค่ะ
แสดงว่าบ่แม่นว่า
ต้องตากแห้งก่อน
บ่แม่นว่าผ่าแล้วเรียบร้อยปุ๊บก็มัดมัดมัดส่งให้กันโลดบ่แม่นว่าซั่นเถาะ
ค่ะ แต่ว่าคันส่งในอำเภอในบ้านเราก็ส่งสดเลยจ้ะส่งไปสดๆเลยเราก็ขี่รถไปส่งโลดหั้นนะ
โอ้ถ้าส่ง ส่งคนใกล้
ค่ะส่งคนใกล้
ก็คือบ่ต้องบ่ต้องตากแดดก็ได้แม่นบ่
แม่น
ถ้าส่งคนไกลเราก็ต้อง
ค่ะ
เราก็ต้องตากแดดให้มันแห้งซะก่อนประมาณ
ค่ะ
จักจักแดดน้องเจิน
ก็คันอันนั้นก็สองสามแดดหั้นแหล้วสองสามแดด้ได้อยู่
โอ เฮ็ดตากแดดแล้วเรียบร้อยเราก็มัดจำนวนไว้ตาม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 จำนวนที่ลูกค้าสั่ง
ค่ะ แล้วเราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะแล้วก็ไปผึ่งแดดเลย เอาไปผึ่งแดดแบบนี้เลย้บ่บ่ได้มัดเด้ไปผึ่งแดดให้มันแห้งแล้วแห้งซะก่อนจั่งมานำมัด
โอ ครับผม เราจึงมานับเป็นจำนวนชิ้นต่อมัดต่อมัดแล้วก็ส่ง
ค่ะ ค่ะ แม่น ค่ะ
บาดนี้ มันมัน มันมันก็เกิดราอยู่แม่นบ่
แม่นเกิดราอยู่
มอดกินบ่น้องเจิน
อืมมอดก็มี
บาดนี้เรามีวิธีเรามีวิธีป้องกันรักษาบ่ไม้ไม้หีบเรานี่
ค่ะ ก็เอามีแต่เอาลูกเหม็นน่ะเดี๋ยวใส่ไว้
โอ
บ่ได้ว่าใส่ในไม้หีบเด้ก็วางไว้ให้เขาได้กินได้หยังเขาก็บ่มาใกล้ดอก
้ โอ้สสมมุติว่าเราผ่าจั่งซี้แล้วแม่นบ่
ค่ะ
เราเอาไปตากแดดไว้สามแดดจั่งซี้เราอยากเก็บไว้รอลูกค้ามาสั่งจั่งซี้แม่นบ่
ค่ะ
เราเอาใส่กล่องไว้เราก็สิเอาอันลูกเหม็นนี่
แม่น ค่ะ
ไปวางไว้ใกล้ๆในกล่องนี่จักก้อนหนึ่งจั่งซี้บ่
ค่ะ
นี่นี่คือวิธีรักษาไม้ของเราว่าซั่นเถาะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อป้องกัน
มอด
มอด
จ้ะ
โอ้มันมีขั้นตอนอยู่ว่าซั่นเถาะบ่แม่นว่าหนใดหนเฮ็ดหนนั้นเลยอยู่แม่นบ่
ค่ะมีขั้นตอนอยู่ ค่ะ
มันก็มีวิธีของมันอยู่เนาะ โอ้ สำหรับสำหรับรายจ่ายของเรานี่แต่ละมื้อนี่ ก็ก็ก็มีอยู่แม่นบ่กับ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 ไม้เรานี่กับหีบกับการทำงานเรานี่มีบ่
ค่ะก็มีอยู่ค่ะ
ส่วนมากรายจ่ายของเรานี่เกี่ยวกับหยัง
รายจ่ายก็ซื้อไม้เนาะ ซื้อไม้มาเฮ็ดแหน่
อืม ไปซื้อไม้มาไว้
คันไม้บ่พอก็ไปรับไม้นำเขามาขายแหน่ซั้นแหล้ว
โอ้ก็คือลงทุน
ก็มีการลงทุนอยู่
ก็มีรายจ่ายอยู่หาซื้อไม้ว่าซั่นเถาะ
รายจ่ายอยู่ค่ะ หาซื้อไม้
บาดนี้อันนี้เราก็ลงแรง
ค่ะ อันนี้ก็มาเฮ็ดเอาคือจั่งเราเฮ็ดงาน คือจั่งเราไปหาเฮ็ดงานนี่แหล้ว แต่ว่าเป็นอาชีพเจ้าของ
อืมเป็นเป็นงาน เป็นงานอันอิสระว่าง่ายๆ
ค่ะ งานอิสระ
กันขี้คร้านบ่เฮ็ดก็ได้
<laughs>
หานอนเว้นก็ได้แม่นบ่
ค่ะ
เฮ็ดแล้วแล้วได้ตามจำนวนแล้วก็ก็พักสิแม่นบ่น้องเจิน
ค่ะ
โอ้ดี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 
มื้อนี้เพิ่นสะสั่งสิบมัดก็นอนได้แล้ว พอแล้ว คันเมื่อยก็ได้
อืม สิบมัด ก็ไปพักผ่อน
ค่ะ
มัดละ
อันคันแล้วก็แล้วแต่ไม้เพิ่นสั่งหั้นนะ นี่ก็
อืมอืม
ก็คิดเป็นเงินก็ร้อยละยี่สิบห้าสิบมัดก็เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้หั้นนะ
ถ้าเป็น อืม
ก็บ่ฮอดครึ่งมื้อดอกอืม
โอ้แสดงว่านั่งทำงานนี่ก็สิบ่
ค่ะ
ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบสามร้อยนี่ได้สิบกว่ามันนี่ก็ไปไปเฮ็ดอย่างอื่นก็พอเลยมันเถาะ
ค่ะ แม่น
โอ้ ดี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 ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อไปเลาะไปเที่ยวไปสังก็ได้
จ้า
โอ้เนาะ
ถ้าเพิ่นสั่งไม้ไม้ใหญ่เนี่ยก็ ไม้ใหญ่ก็เก้ามัดจังซี่ก็พอแล้วสามร้อยจังซี่นะเพราะว่ามันคนละราคาเนาะ
เออ เออ อืมอืมอืม
เหลือหันเฮาก็สิไปไสก็ไปแล้วคันว่าคันอยากพอว่า
เออเออ บัดนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า มีลูกค้าโทรมาสั่งน้องเจินหลายๆสิอยากได้หลายๆหั้นนะน้องเจินเฮ็ดทันบ่นี่ผู้เดียวนี่
ค่ะ อันพอดีมีลูกค้าประจำที่เพิ่นเฮ็ดมาส่งอยู่หั่นนะ
โอ้มีสาขาวันเถาะ
มี มีสาขาอยู่
มีมีคนงานมาเอาไม้ไปเฮ็ดแล้วก็เอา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 หีบนี่มาส่งน้องเจินว่าซั่นเถาะ
ค่ะ แม่นเอามาส่งคันยามใดเพิ่นสั่งหลายๆสิเฮาก็บอกลูกลูกค้าเฮาลูกอันนี้
โอ้ผม เฮา อันขาขาเฮาสาขาเฮาอันเถาะ
ที่ขา ค่ะสาขาเฮาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเพิ่นก็สิมาส่งจ้า
เฮ็ดนำกันเนี่ย เอาเอาไม้มาส่งน้องเจินสมมุติว่าน้องเจินเฮ็ดบ่ทันจังซี่ก็
ค่ะเอาไม้มาส่ง
ไปไปเอานำสาขามา
ค่ะ
แสดงว่าบ่ได้นั่งบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวแต่ว่าแยกกันเฮ็ดเฮือนไผเฮือนมันว่าซั่นเถาะ
ค่ะค่ะเวลาส่งลูกค้าก็โทรบอกเพิ่นเอาไม้มาส่งก็เอาไปส่งร่วมกันพอดีเลย้
โอ เวลาเฮาสั่งไม้วัตถุดิบมาอ้างสิเฮาก็ไปส่งไว้เฮือนนั่นแหน่เฮือนนี่แหน่
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเจ้าเฮ็ด
จ้าแม่น
บาดนี้เวลาน้องเจินขายเวลามีออเดอร์เข้ามามัดใหญ่ๆหลายๆน้องเจินก็สิไปเอานำอัน สาขาเจ้าของมา
ค่ะ
โฮมกันไปส่งเทื่อเดียว
ค่ะ
โอ้ดีๆเป็นการสร้างรายได้ในชุมชนพร้อมเนาะมีงานทำอยู่บ้านพร้อมมันนั่นเถาะ
ค่ะ
โอ้ดีหลายดีหลาย น้องเจินครับ
ฮะ
หลังจากที่เฮาอันได้ได้ได้พวกไม้หีบ ขนาดตามที่เฮาขนาดที่ที่ลูกค้าสั่งมีออเดอร์เข้ามาแล้วนี่ บาดนี้เศษไม้ซุ่มจังซี่นี่นี่เฮาเฮ็ดจังได๋เฮาเอาทิ่มบ่หรือเฮาเอาไปเฮ็ดหยังต่อ
อ๋อบางเทื่อก็อันเฮ็ดไม้ลูกชิ้นก็ได้จ้ะเฮ็ดไม้ลูกชิ้น
โอ้บ่ได้ทิ่มแม่นบ่นี่
ค่ะบ่ได้ทิ่มค่ะ
เฮ็ดไม้เสียบลูกชิ้นอีก
จ้ะเฮ็ดไม้เสียบลูกชิ้นก็เฮ็ดไม้เสียบคัดมกคัดหน่อไม้มกหน่อไม้บ้านเฮานี่ล่ะ
เออ
เออเฮ็ดไม้จิ้มฟอกจิ้มฟันก็ได้ก็ได้ขายคือกันจ้า
โอ้ย เป็น บ่ได้ทิ่มเป็นเงินหมดตัวซั่นเนี่ยกองอยู่เนี่ยพวกเศษมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้เฮ็ดไม้จิ้มฟันเฮ็ดไม้อันเหน็บหมกนี่ขายจังได
อันร้อยละสิบบาทจ้ะ ขายร้อยละสิบบาท
ไม่ไม่อันเหน็บหมกนี่นะ
ค่ะ
ขายได้ร้อยละสิบอีกต่างหาก
ค่ะขายได้ร้อยละสิบบาทแต่ยามใดเฮ็ดบ่ทันมันบ่มันเป็นช่วงสั้นๆแหน่หยังคัดมกบ่ได้หยังสิเฮา
โอ้ อืมอืม
สิมีโรงงานมารับไม้ไปอันเพิ่นสิไปนึ่งก้อนเฮ็ดน่ะนะ
โอ้เอาไปเฮ็ดเสื้อเพิง
ค่ะ ค่ะไปเฮ็ดเชื้อเพลิงเพิ่นสิเอาไปเผาไฟให้
พวก พวกขนาดน้อยๆจังเสียที่มันเฮ็ดไม้ขัดหมกบ่ได้เฮ็ดไม้จิ้มฟันบ่ได้นี่ก็สิเอาไปเฮ็ดเสื้อเพิง
ค่ะ จ้า แม่นแม่น ค่ะพวกเป็นเศษเป็นเศษจังซี่ล่ะนี่
และขนาด เออเออ
เฮาบ่ใช้งานบ่ได้เฮาก็ขาย
ขาย ขาย ขายจังใดจังสีที่เอาไปให้เขาเจ้าเฮ็ดเสื้อเพิงนี่
อัน ก็กะเอาแล้วว่าอันเพิ่นสิให้จักบาทอืม
เป็นเหมาเป็นกอง
เหมาเป็นกล่อง
โอ้บาดนี้ส่วนที่มันยาวๆที่มันได้ขนาด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนใดที่มันเฮ็ดไม้จิ้มฟันได้น้องเจนประมาณ ประมาณนี้แม่นบ่
ประมาณนี้ล่ะ
ถ้าเฮ็ดไม้จิ้มฟันได้เฮาก็คัดแยกไว้เอาเฮ็ดไม้จิ้มฟัน
ค่ะ ค่ะ แมนเลือกไว้เลือกไว้อันส่วนจังสี่ก็เฮ็ดไม้ลูกชิ้นก็ได้นี่ซ้ำนี่
บาด โอ้นี่ซุมที่มันเป็นเศษขนาดนี้เฮาก็เอาไว้เฮ็ดไม้ลูกชิ้น
ค่ะ ขนาดนี้ค่ะก็เก็บไว้
บ่บ่ได้ทิ่มเลยว่าซั่นเถาะ
บ่ได้ถิ่มเลยจ้ะ
เหลือเหลือเหลือเศษ
ค่ะ
ซุมปลายมันที่เฮาตัดออกจากเฮ็ดไม้ไอ้
แมน
หนีบไก่แล้วเนี่ย
อันส่วนยาวๆสิก็เฮ็ดไม้เสียบปลาดุกก็ได้จ้ะบางเทื่อเขาก็จะสั่ง
โอ้ เขาสั่งไม้เสียบปลาดุก
ค่ะ ค่ะก็เสียบปลาดุกก็เฮ็ดให้เขานี่รุ่นนี้
เฮาเฮาเฮาขายจั่งใดเฮาส่งให้เขาจั่งใดจั่งซี้
อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดตามไม้หนีบไก่เลยจ้ะ
โอ้ออเดอร์ไม้ไม้เสียบปลาดุก
จ้ะ คือจังยี่สิบเซนนั่นสิก็สิบห้าบาท
โอ
ไม้เสียบปลาดุกนี่
้ อันละ
ค่ะ
มัดละ
ร้อยละร้อยละ
โอ้ร้อยละสิบห้าบาท
ค่ะ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้อาชีพนี่
ก็เลี้ยวอันเดี๋ยวอันนี้ก็ส่วนมากก็ที่เฮ็ดเป็นประมาณตามสั่งกับอันนี้ก็ว่างก็จังเฮ็ด
โอ
ก็เลือกไว้อยู่คัดไว้อยู่ตลอดค่ะ
้ ครับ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 คัดไว้บ่แม่นบ่ได้เอาทิ่มว่าซั่นเถาะผมก็ว่าอยู่เพิ่นเฮ็ดคักปานนี้หลาย
แม่นบ่ได้เอาทิมเอาทิมก็เอาไปขายหั่นแหล้วบ่ได้ทิมเด้ขาย
มีแต่ขายเป็นเชื้อเพลิงให้เขาไปเฮ็ดหนึ่งโรงเฮ็ดจังซี่แม่นบ่
ค่ะ แม่นอันนี้สั้นๆนี่มันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ขายเดี๋ยวเพิ่นสิมารับเอา
โอ้มันมีพวกมารับซื้ออยู่
เนี่ยมันมีกวางอยู่นี่กวางนี่เห็นบ่นี่กวางนี่
โอ้ครับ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 
นี่
น้องเจินครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดอัน สมมุติว่ามีคน อยากได้อยากได้สินค้าอยากได้ไม้หนีบไก่นำน้องเจินนี่ สิสิสามารถติดต่อได้ทางใด
ก็โทรมาเลยจ้ะ
โอ้มีเบอร์โทรอยู่เนาะ
จ้ะมีเบอร์โทรอยู่จ้ะ
เอาบอกบอกบอกจักหน่อยเนี่ย
อัน เบอร์โทรศูนย์แปดแปดหกสี่สามหกสี่ห้าแปด
อืม
โทรมาได้ตลอดค่ะ
อืม
คันอยากสั่ง
ต้อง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 ล่วงหน้าบ่ครับหรือจั่งใด
ล่วงหน้าค่ะล่วงหน้าล่วงหน้าก็โทรมาสั่งกันจักสิบมื้อผู้ใดส่งสินค้าได้ตามระยะทาง ค่ะ
อืมต้องเราต้องเฮ็ดไว้ว่าซั่นเถาะ
ค่ะก็เบิ่งออเดอร์นำว่าจักมื้อจักมื้อลูกค้าสั่งหลายสั่งน้อย
อืม
ค่ะ ก็สิเบิ่งตรงนี้นำแล้วก็เพื่อสิเพื่อคันจัดส่งไก่ก็ได้ตากแดดเฮ็ดแห้งไว้ให้เลยหั้นนะก็สิได้ส่งไปให้ คันสะดวกผ่านมาสิมาแวะเอามื้อนั้นมื้อนี้ก็นัดมื้อได้จ้ะ
โอ
นัดมื้อ้ได้
โอ้เป็นเป็นเป็นอาชีพที่ เป็น
คือจังอยู่อุดรสิผ่านมา สิผ่านมาสว่างตอนนี้อยู่สว่างเนาะอำเภอสว่าง
โอ้ที่ที่ตั้งที่ตั้งเฮาอยู่นี่อยู่อยู่อยู่ไสอยู่บ้านใดก็ครับ
ค่ะอยู่อำเภอสว่างอยู่บ้านหนองพะเนาค่ะ
โอ้จังหวัดสกลนคร
ค่ะบอกว่าเพิ่นมาฮอดว่าหาร้านไม้หนีบไก่ร้านเจิ้นๆน่ะนะเพิ่นเฮ็ดไม้หนีบไก่อยู่บ้านหนองพะเนาน่ะจังซี่คันมีเบอร์โทรก็โทรมาหาหนูเลยค่ะ
เออ ได้เลยว่าซั่นเถาะ
ค่ะได้เลย
โอ
คัน้ผ่านมาคันสิมาเอาคือจังสิไปสกลก็แวะมาก็โทรมาบอกว่าหนูสิเข้ามาเอาไม้เด้อมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้ก็โทรมาบอกก็สิได้เตรียมของไว้ให้เลยเตรียมสินค้าไว้ให้เลย
อืมอืม อืม โอ้ดีดีดีหลายโอ้
ค่ะ
ถ้ามีผู้ใดอยากมาดูงานอยากมาศึกษามาหยังนี่ก็ก็มาติดต่อตามเบอร์ที่บอกมาเมื่อกี้นี่ได้เลยแม่นบ่ครับมาดูงานก็ได้อยู่แม่นบ่มาศึกษามา
ค่ะค่ะได้เลย ได้ค่ะได้ค่ะ
มาหาอยากได้สินค้าจั่งซี้ก็มาตามเบอร์ที่บอกไว้เมื่อกี้นี่ได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะโท้รมาติดต่อมาเบิ่งงานเบิ่งหยังมาศึกษาหยังก็ได้ค่ะบ่หวงดอกจ้า
โอ สุดท้ายนี่กับ ครับ อืมอืมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณน้องเจนหลายๆด้วยครับเด้อที่มาให้ความรู้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเด้อ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel ให้หนูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอเล่นดอกบัวกับป้า